น้องฝนตกนะครับตอนนี้นะครับ ต้นไม้กำลังซื่น บรรยากาศฝนตกนะครับ โอ้ละอ้อยกำลังงามนะครับ ตกใส่อ้อยนะพี่น้อง วันนี้ผมสิพามาเบิ่งหมูนะครับ หมูน้อยออกลูกนะครับ ออกลูกได้ยินว่าออกแต่มื้อคืนนะครับ ตี 5ว่าซั่น 14 ตัวตายตัวหนึ่งนะครับ บักแตง คือโลมเหรอวะวันนี้ ฝนตกพี่น้อง บักพร้าวคืนเลย ฝนไหมฝนพายุนะครับ อะไรก็ไปไส คือวางซั่น คือวางซั่น เมือนหันมา ไปได้อยู่
ไม่ว่ามันจุด
บ่ค่อยๆมาตัวเนาะเมือนอยู่เมือนจืดอยู่ช่วงนี้ ช่วงนี้มันสิเมือนนี่
นี่ยัง
ละค่อยๆเอาแล้วแต่มื้ออื่นบ่เมือนดอกมีแต่เมือนช่วงนี้
ยังนี่ดิ
อยู่นี่แหละ
ถ้าได้กินข้าวเที่ยงนี่
กินด้วย
มันยังม่วงหรอ
บ่าย 2
ไม่ต้องสิ
ไว้นั่นนี่ก็ถือฝนมานี่งามโพด
งามปานยัง
ไปเบิ่งกัน ตายตัวหนึ่งเด้ฟังแล้วบ่ฟังเด้หมูคือว่าตายตัวหนึ่งซั่น
ฟังแล้ว ตอนได้ว่ามันตายทุกพวกเราไปตัน
แม่นบ่แม่นบ่เบิ่งในคลิปเขาบ่ตายเด้ล่ะ
มันเป็นน้ำมันอย่างธรณีเอาเทียละตัวแล้วกัน
อืม
ตัวกัน